ทุกคนมาแอบดูซานต้า ซานต้าโดนกระเพราตกแล้วทุกคนเลียน้องแล้ว เอ๊ะ เป็นไงคะ ซานต้าโดนกระเพราตกแล้วค่ะทุกคน ตอนแรกไม่ค่อยเอาน้องนะคะทุกคนซานต้าตบน้องคอยตี คล้ายๆพี่ด้าค่ะพอเวลาแม่ถ่ายรูปอะ สัตว์ดูน้องนิดแอบมอง <laughs> พอพอพอแม่ถ่ายรูปซานต้าก็เขินกันทุกคนซานต้าเขินต้า ต้ารักน้องยัง ฮะอ้าต้ารักน้องยังลูกรักยัง ฮะ เอ้ยเก่งตัวเต็งนะเนี่ยตัวเต็งนะเนี่ยใช่ไหม เออซานต้ารักน้องนั่นน่ะนั่นน่ะเออซานต้ารักน้องนะครับ ก็ไม่ถูกกับน้องนะคะทุกคนปกติอะตบน้อง โดนกระเพราตกกันทุกคนแหละค่ะทุกคน โดนเด็กชายกระเพราตกกันหมดแล้ว แล้วได้เดินอะไรอะค่ะลูกดูพี่ด้าครับ นี่ทุกคนดูคุณนายแสนรู้ค่ะ ไม่ห่างชั้นอาหารเลยค่ะกินเปียกกินแล้วเมื่อกี้ ข้าวบุฟเฟ่ต่อ พอกับพี่มะเลยค่ะทุกคนเอ้ย อาพีแม่อยู่ไหนคะทุกคนดูสิอาพี จ้าเอ๋จ้า จ้าเอ้ย จ้าเป็นไงบ้างลูก จ้าจู้จู้เดี๋ยวจะกลับบ้านนะลูกนะ เนี่ยพอเวลาบอกจะกลับบ้านขึ้นตู้แล้วแม่ก็เอาลงไม่ได้นะคะทุกคนทีเนี้ยโอ้ย แม่เราเหนื่อยแม่มีงานที่บ้านต้องทำอ่ะ งานบ้านเยอะเลย เพราะพรุ่งนี้อ่ะแม่จะต้องเข้าแม่จะต้องมีงานกรุงเทพอ่ะ ก๋วยจั๊บแม่ต้องไปเคลียร์บ้านโน้นปกติพี่บีต้องเข้าบ้านโน้นนะคะทุกคนทีเนี้ย พี่บีต้องอยู่ที่นี่ต้องดูก๋วยจั๊บที่นี่ แม่ต้องเข้าบ้านคืนนี้นะก๋วยจั๊บรู้เรื่องไหมลูกพรุ่งนี้ต้องเข้ามีงานอ่ะพรุ่งนี้ต้องเข้ากรุงเทพ มีเหตุการณ์หรือเปล่าก็ไม่รู้เนี่ยแม่ไม่อยู่อ่ะ ถ้าแม่ไม่อยู่ทีไรอ่ะต้องมีเหตุการณ์ทุกทีเลยทุกคน อืม มีเหตุการณ์ตลอดถ้าแม่ไม่อยู่วันไหน เด็กชายกะเพราโดนซานต้า ซานต้าโดนเด็กชายกะเพราตกแล้วทุกคน <laughs> บางทีอ่ะ น่ารักมุมน่ารักก็มีอ่ะดะดะดะมุมน่ารักผมก็มีแม่แต่ผมก็ดื้อตามพี่จ๊าบอ่ะแม่ ถ้าผมขึ้นฟ้าพี่จ๊าบไม่เปิดรูวันนี้ผมก็ไม่ได้ขึ้น จ๊าบดื้อมากเลยค่ะทุกคนเอ้ยดื้อเอาเรื่องอ่ะไม่ไม่ไม่รู้จะทำยังไงกับนางแล้วค่ะ นี่ เปิด มูใส่ ทุกคนบอกว่าให้ใส่เชือกจูงแบบนี้แบบนั้น แม่ลองทุกเชือกทุกแบบแล้วค่ะทุกคน กว่าจับกระตุกได้หมดเลย เหลือแต่เหลือแต่โซ่อะค่ะ ตอนนี้แม่น่าจะเอาโซ่ โซ่ โซ่คออะล่าม ตอนนี้เดี๋ยวแม่จะไปดูร้านอยู่ ใส่เสื้อจูงก็แล้วแบบพอแมวโต พอพังก็เอาของกระเพรามาสำรอง แล้วก็ใส่เป็นปลอกคอก็กระตุกขาด ใส่อะไรก็กระตุกขาด โอ้โห ทุกคนเอ้ย แมวสุดยอด แม่ต้องไปเอาโซ่เหล็กแล้วค่ะ ทุกคนมาใส่ก๋วยจั๊บ ทุกคน ไม่ต้องอะไรมากหรอกค่ะ ขนาด ขนาดเหล็กอะ ฝ้าก๋วยจั๊บยังเจาะได้เลยค่ะ ทุกคน ฝ้าหนามากเลยนะคะ ทุกคน น็อตเน็ตกุญจงกุญแจน่ะ ยอมนางทุกคนเอ้ย น้องไปแล้ว โอเคนะคะ ทุกคนไปแล้วครับ สวัสดีครับ ซานต้าปิดคลิป ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องแพนด้าแมวขี้บ่น ให้กำลังใจเด็กๆด้วยนะคะ ทุกคนแม่ๆเนาะ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ <laughs>